อ่าเพิ่นมาโดนบอกเพิ่นไปครับเพิ่นโดนบอก
ก็น่าสิสักพักหนึ่งอยู่เพราะว่า
โอ้ย
อ่า สุยันฝากให้ไปตลาดพร้อมครับ
อ๋อ
อันที่มานี่สิได้อุ่นอีกรอบคุณได้จังสิได้กินเลยครับ
นั่นน่ะ
โอ้ยได้กินปิ่งมันสมใจ
ผมใจยังสิเมื่อคืนนี้แล้ว
ได้กินตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
แม่นแล้ว
ปิ้งมัน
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 หน่อย
ปิ้งปลา
ปิ้งมัน
อันนี้ปิ้ง
ดู
มันดำ
มันใหม่
บอสน้อยบอสน้อยก็จะกินด้วยเหมือนกันไหมน่ะบอสบอสไอ้นะ
บ่
เรื่องกับตัวตัวให้แม่พาไปหยังก่อนมันหนาวจี
อ่า
ตัวพาไปกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ
กินก็กินซ้ำแมวดมนี่ดอก บัดทีเหลือก็คีบมาใส่จานหักที่พี่หลายช่วงหลังๆมา
เออ อยากจะบ่อิ่ม
ย่านแต่บ่อิ่ม
อ่าคนคนอิ่มแต่คนอยากหักคนอื่นแน่ดอก
เออปัญญาคนนี้คือกันแหละก็อีหลอยหน่อยเนี่ย
อันนี้หิวเนี่ยซอยเอาซอยเอาก่อนนะ
โอ้ยจักสุกบ่สุก เขาบอกว่าจะกินหมูดิบเด้อมันอยู่บ่บ่รู้เรื่องเว้านำกันก็มีแต่ฮะฮะอยู่นั่นถืออันหมูมาชิ้นหนึงมาดาดไฟมานี่
เออ
วับ วับขีบใส่ปากกับโหลดโอ้ย
เออ
ยามเพิ่นหิว
ตอนนั้นบ่ฮักไผเลย
บ่หลีบ่ฮักไผเลยครับตอนนี้
อันนี้อิ่มแล้วเริ่มฮักคนอื่นแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วเริ่มฮักแล้วทุกคนรอบข้างนี่เป็นที่รักของคนของน้องๆโหลดตัว
เอาเจ้าของกินบ่ได้แล้ว
โอ้ย
โอ
เที่ยง้ดีอยู่เพิ่นกินแล้วเที่ยงก็เปล่าอะไรเพิ่นบ่ได้หิวอะไร แต่ที่ตนเพิ่นตัวครับ
หิวเนาะบ่ได้กินข้าวเที่ยง
เพิ่นบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเมื่อวานนี่
โอ้
กันสิกินในรถมันก็กินบ่ได้นะ
ไงง่องไอ้ขี้ดินนะ
มันอยู่จังซี่
อ่า
บาดนี้ข้างหลังนี่บ่หัวแดงๆผมนี่แดงตืมเข้าไปอีกเด้
อ่า ตอนหัวป่วย
แม่นอีหลีตอนน้องๆว่าควายอีหลีจนเจ็บคอเนาะ ห้วยจนได้ฝันพุ่นแหล้วฝันมาอยู่ที่เบิดคืนพุ่นแหล้ว
อ่า
ว่าแผ่นดินไหวพุ่นแหล้ว
ฝันเป็นจริง
ไอ้ไปนำกินไปนำ
กินฮ้อนๆแซ่บ
ปรารถนานี่ไม่ต้องบอกว่าชอบกินหรือเปล่า
ปิ้งปลา
ดู
ไปดูบรรยากาศ บรรยากาศที่โฮงงานน้ำก้อนของเรา ที่ทางเลขสิบค่ะ สวนเขต ไปเซโนมาจากน้อยเจ็ดแปดโล รถแดงน้อยของเรานะคะ บรรยากาศ ยายเห็นอย่างน้อยายเขายายแผง ยาย เฮ็ดพิซซ่า เคี้ยวมาก โอ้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  ทำชีดิ
ไปปนานี่
ไปเบอร์หน้า ไปเบอร์หน้าก็ไผ่
วัด วัด
ทำนวิน
วัด
ไปตะวัน อาดพันเมื่อมาอยู่บ่ หมาไปนะ ไปเบอร์หน้า อืม บรรยากาศ มีแต่ต้นไม้ อันนี้ รถวีโก้คอยาวของธิดานะคะ ธิดามาเอิญมาวีโก้คอยาวอะ รถไถ อืมบรรยากาศดีมาก อากาศเย็น อ้าว อันนี้ฟืน เอาไว้ดังไฟค่ะ ดังไฟผิง จะพาไปดูสระน้องสระของเรานะคะ ที่เอาไว้หาปลากินเวลาพี่น้องมายาม ไป อันนี้เป็นช่อง ใหม่ของน้องไอซ์นะคะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เพิ่งเปิดค่ะ เพิ่งมีโทรศัพท์ อันเก่ามันเมมเต็มมันถ่ายบ่ได้ <laughs> เพิ่งเปิดใหม่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะลงคลิป เดี๋ยวระหว่าง นี่อ้าวปกติมันซิมีเป็ดนะ แต่ว่าวันนี้มันไม่มีเป็ดมันไปไหนแล้วเนี่ย ที่อยู่ของเป็ด เป็ดน้อยป้าต้นไม้คือขึ้นหลายแถวประเด็นมาดน อืม นี่ค่ะ บรรยากาศ ญาติพี่น้องมากกับสีเมื่อวานแหอยู่เนี่ยค่ะ โอ้ต้นไผ่เอาตอนตอนนั้นมันยังไม่มีเลยทำไมมันใหญ่เร็วแท้ล่ะหนูมาอีกรอบนึงแล้วทำไมมันมีล่ะ ไผ่อะไรไม่รู้ ปลาเยอะนะคะ เป็นปลาดุก ปลาดุกกับปลานิลหรือเปล่า แล้วก็ปลาตัวสีส้มๆน่าจะปลา ทับทิม หวานแห แต่ว่าตอนนี้หวาน โอ้ เจอแหด้วย แต่ว่าตอนนี้หวานไปเลยแล้วค่ะ มันหนาว นี่นะคะบรรยากาศ พาชม ลงไปผุ่นกับสิเป็นทุ่งนา เดี๋ยวหนู พาทุกคนไปดูกัน นี่นะคะทางเดิน ได้ยินเสียงเด็กห้องบัดนี้ ลงไปบัวนานะคะ ที่ที่ถ่าย เอ็ม วี เพลงมือใดสิขอละของพี่ปรารถนานะคะ ก็ของพี่ปาน่าจะนู่นแถวนู้นแถวนู้นนะ นี่นี่นี่เป็นเดิน สระ อันนี้ก็จะเป็นรั้วโรงงานของเรานะคะ นี่ โรงงานอยู่นี่ แล้วก็เดินมานิดเดียว นี่มีสระอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู นะคุณบ่าวไทยคนนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู เพื่อผู้ใดที่อยากมาเที่ยวเด้อค่ะ ประเทศลาวก็มาได้นะคะ แต่ว่าถนนอาจจะทุลักทุเลจักหน่อย เส้นก็บ่มีเดะพี่น้อง ขี่ก็ขี่เลนขวา นี่หนองสระ ตอนเด็กๆนะหนูชอบมาเดิน มักปั่นจักรยานมาแถวนี้ แล้วก็ไปลักบักม่วงเขาเจ้า <laughs> ลักบักม่วงอยู่หม้องนั้น บักม่วงน้อย บักม่วงสุก บักม่วงดิบ มากับพี่ อืม นี่นะคะบรรยากาศ ทุ่งนาบ้านเรา เย็นเย็นเย็น อืม เบิ่งดิ ลมแรงมาก ย่างมาเบิ่งงัวกันน่ะ กองเฟียง โอ้ กองเฟียงเพิ่นทำ เพิ่นทำ อัน น้ำบักจักล้อมไว้นำเด้ค่ะ เพิ่นย้านงัวมากิน เพราะว่างัวเยอะมาก เต็มเดิบเลย เย็น ว้า ว้า งงสิ ว้า เอาแนว ผู้ใดคืองามแท้ก็สิว่าแหล้วเนาะ เอ้ย แล้วก็ตรงนู้นมันจะมีห้วยนะคะ ห้วย ทางไปนา ข้ามห้วยแล้วก็มีขัว ขัวน้อยๆ เบ้ย บรรยากาศ นี่แหละค่ะบ้านเรา หนูมาลาวทีไรก็สนุก แต่ว่านา นาเขาจะทำเป็นแปลงน้อยๆน้อยๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรแปลงหรือเปล่า น้อยๆน้อยๆเพราะว่าเขาจะ เขาจะดำแล้วเขาก็จะเกี่ยวมือเกี่ยวมือ อุ้ยหนาว เย็นมากเลย ได้กลับเถอะ เย็นมาก โอ้ลม แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้ มีเถียงนาเต็มเลยอันนี้ก็เถียงนาแต่ว่ามันนานแล้วตั้งแต่หนูน้อยๆตั้งแต่หนูจำความได้หนูก็เห็นเลยนะเถียงนาเนี่ยนะ ทางกลับ อืมโรงงานอยู่ตรงนี้ มาถึงหน้าโรงงานแล้วนะคะ วันนี้ที่ดาราถ่าย เอ็ม วี นะคะ ที่บ้านพลยานาง แต่ว่า หนูไม่ได้ไปด้วย หนูต้องไปโคราช ก็เอาบรรยากาศให้ โอ้ยหมา มันหนาวใช่ไหม โอ้ยมันหนาว มาแล้ว ปิ้งปลาเสร็จหรือยัง ปิ้งปลาเสร็จแล้วนะคะ อ้าว ปลาหายไปหมดแล้ว
มาหายแล้ว
อืม
ถูกเอาไปซ่อนหมดแล้วเหลือแต่ฟัน
ขออนุญาตไปปิ้งกล้วยก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาเอาแล้วแหละ
<laughs> แล้วแล้ว